สัมผัสกันในฉากนี้กับนางเอกน้องปุยปิยนุชแชมป์ไมค์ทองคำ9เชิญครับรับชม สู่ความน่ารักครับผู้ชมที่เคารพรัก ติดตามความเคลื่อนไหวของน้องๆได้นะทุกช่องทาง
เสน่ห์ลิเก คือความภูมิใจ อดีตแพร่หลายสินไทยเราไม่ เป็นรอง เพชรพราว ไม่ใช่น้องโทนนะคะ เมื่อยามรำร้อง ระนาดในกลอง เข้า คล้อง ดวง ใจ เสน่ห์ลิเก
ปรบมือดังๆสักครั้งเป็นกำลังใจให้กับน้องปุยครับผู้ชมที่เคารพ
เรา ช่วยกันพดุง บำรุง คู่ลูกทุ่งไทย งานวัดงานบ้าน จัดกันที่ใด ให้ทักหา ไป หญิงชายได้ ชม นาฏดนตรี มีมานานเป็นสิ่งโบราณควานทองปู่ย่าตายายพระเอกนักร้อง สักดาสนอง สุขสม วัยรุ่นไทยไหลท้องถิ่นล้วนลืมสิ้น
ดาวตลกตั้งตะไก่วาน้องปลื้มคนสวยแม่จุก
สิ้นสยา ม ศิลปะ
หรือน้องจุก
วัฒนธรรมถูกคุกคาม ตามคม
แล้วก็น้องเลมอน
เสน่ห์ลิเกเคยงามต้องตกต่ำ ได้ เสน่ห์ลิเก ต้องอยู่คู่ไทย ลูกหลานสืบไป เรามา ร่วมใจ ให้สิวิไล สินใจสวยส่ง ให้ทุกสังคม ไม่ ลืม ลิเก สุดยอด สวัสดีนะคะ ชาวชัยนาททุกท่านเลยนะคะ
ขอบคุณทุกความเมตตานะครับคืนนี้มีให้กับทีมงานการแสดงนะครับสำหรับนางเอกน้องปุย
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวก็ไม่สบายกันหรอกแฟนคลับน้องปุยเนี่ย
ขอบคุณนะครับ
ใจถึงใช่ไหมเราอ่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
รางวัลน้ำใจที่มอบให้นะครับสำหรับน้องปุย
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ศิลปินทีมงานการแสดง
ขอบคุณนะ
ใครใจดีจะมีตกรางวัลละนาดบ้างนะ
แฟน
โอ้โหขอบพระคุณมากนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ฝนหยุดแล้วเนาะ นั่งเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณนะครับทุกแรงเชียร์แรงใจนะครับที่มอบให้
ค่ะขอบพระคุณมากนะคะเอ๊ะใครแกล้งเรียกน้องแสบออกมาคะเนี่ย
รอก่อนรอก่อน
อยากเล่นค่ะอยากเล่นค่ะ
เจ้าเร เรตยา องค์ราชธิดา ชาเสือ ก็เหลือ จะได้ ไม่มีใคร กล้าคืน ถึงเรา เป็นหญิง ก็ไม่ยอม ให้ใคร มากล่อม จนกลัว เรารัก นวล สงวนตัว มิให้ ชายชั่ว ชายเชิญ เป็นหญิง ที่เปรี้ยวทั้งเขี้ยวเล็บ มิให้ใคร เก็บ เขี้ยว กลืน
เก่งอยู่แล้วเพคะ โอ้โหตายอยู่แล้วฝีมือดีที่สุดเลย ใช่ โชว์เสียงก็ได้จ้ะ นี่แหละแม่สาว แสนสวย รูปร่างเหมือนกล้วยคล้ายแบม ใครเห็นก็อัก เพราะอยากจะแอม ใครเห็นแถมลองถาม ผิวขาวดังลัง นั่งงองสวยจนได้ลอง นางงาม ขนาดนั้นเลยเหรอ สวย เราจะลองบ้าง อารมณ์ไม่ต้องสงสัยว่าดีใครกันละนี่แหละกระต่ายหวานออกแล้ว ออกมาเรื่องแล้วมาเจอแก้ว กระต่ายหวานมาแล้วโจงแจ้ง นิทานพี่ปุ้ยติดงานรับรองว่านางเอกสายสองต้องแฟน
เล่นยังไม่ดีมีจุดด้อย ก็เพราะว่าหอยยังเล็ก แม่แม่อย่าด่าเพราะว่ายังเด็กไม่มีใครเสกใครสอน ถ้าโตเมื่อใดพ้นวัยเด็กต้องเป็นนางเอกแน่นอน
อีนี่ยิ่งโตยิ่งขายสวย ไม่ได้หรอกคุณเป็นนางเอกเดี๋ยวไปเที่ยวกับตลกเลย
ลูกใครอ่ะ
ให้ตลกมาแต่งตัวเป็นพระเอก
ลูกใคร
อ๋อต้องเล่นลก
ลูกมึงนั่นแหละ
หมายว่าคงไหมคะ
เจริญสุขนะจ๊ะ หญิงเองให้นามว่าเรตยาเป็นราชธิดาของเสด็จพ่อพยุคยี ตั้งแต่ที่หญิงยังเยาว์วัยเนี่ยจำความได้เสด็จพ่อก็ฝึกวิชาเพลงดาบเพลงทวนให้กับหญิง พี่รู้ไหมว่าหญิงเนี่ยนะ มีความฝันอยู่อย่างหนึ่ง
อะไรเพคะ
หญิงน่ะอยากจะออกรบเคียงบ่าเคียงไหล่กับเสด็จพ่อ
ดีเลยเพคะแบบนี้ดีเลยเพคะเราด้วย เนาะพวกเราก็ต้องไปด้วยองค์หญิงไปไหนเราก็ต้องไปด้วย
เพราะตอนนี้ฝีไม้ลายมือของหญิงเนี่ยเทียบเท่ากับผู้ชายในวังเลย
ใช่
นี่ฉันเนี่ยนะตั้งใจว่าจะขอเสด็จพ่อสักครั้งหนึ่งแต่ว่าทุกๆวันเสด็จพ่อต้องให้พวกเราเนี่ยไปขึ้นเฝ้าวันนี้ถึงเวลาหรือยังอะจ๊ะ
อุ้ยถึงเวลาหรือยังฮะดูสิ
ถึงแล้วฉันดูจากตะวันและเดือนแล้วนะน่าจะถึงเวลาแล้วแหละ
ตะวันอะไรมันฝนตกอยู่
เธอก็จริงจังไปป่ะ ลิเกไม่ใช่ครูปูตู
ถ้าเช่นนั้นอย่ามัวลีลากันเลยเนาะ
เพคะไป
เกิดมาเป็นสตรี
ไปด้วยกัน ถ้าเธออยู่ทะเลาะกันไม่ได้แน่นอน
เอ่ยต้องมีค่าเอ่ยเหมือนเพชรนิลจินดา สง่างาม ไม่มีใครรบกวน กล้าลวนลามมีแต่ความสุขใจ ไร้ความทุกข์